สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมกะมื้อนี้มาสามนาครับ ก็คือดำนาครับเนาะ เราก็ มาดำหม้องอ่า มันโล่งๆแนวนี้ครับ ก็มาสามนะครับเนาะ อันนี้แฮ่งคักครับพี่น้อง แปลนเอิดเติดเลย เฮ็ดยากอยู่ครับเฮ็ดบ่ถูกช่วงเนาะ เดี๋ยวสิพามาชม นะครับ <coughs> ผมก็พอแต่ สิดำแล้วครับ เปียกเบิด
กินก่อนแม่มาด่า กินให้ไปใส่หรอ แล้วก็บ่งามที่ดูว่า อย่างที่บอก ก็คือตื่นจัด คือยางมาซื่อ
คุณเดียวกันได้
เอามาถ่ายเนาะ
บ่ไปตามที่หลัง
ฮะ
มาถ่ายวิดีโอซื่อ
เอาอันนั้นอันนั้นมาสิกินได้บ่ได้ ไปเรื่อยล้างหน้าบ่
ถ่ายดำนา
ไปเรื่อยล้างหน้า
โอ้มันก็สิขึ้นของมันอยู่ดอกนะ
บ่ต้องไปดำมันดอกหม้องนี้มันขึ้นอยู่
เนาะ
พู้นเป็น ดำหม้องมันบ่ขึ้นพู้น
เออก็จังว่าจังว่าเสียไปจังหั่นน่ะ
มันขึ้นนี่มันก็หนาโลดแล้วนี่
มันขึ้นอยู่เลยพอดีที่ขึ้นน่ะ
หม้องเขาดำน่ะจั่งเป็นตาไปน่ะ
ไปอยู่เขาสิบ่ไป
หม้องนี้บ่ต้องมาเฮ็ดมันดอก
เด้รกกาให้อยู่นี่ ก็นั่งรกกางามๆให้
เอาพวกเขาสิขึ้นของมันอยู่หรอก ป่าที่โชคอีใดเลยเวียดนาม มันไปตามใจว่า
เขาก็ มีแต่หญ้านะครับเนาะ หญ้าครับ บ่แม่นข้าวเดะนี่
ไปดำน้ำเด้อสบายเด้อค่ะงามค่ะ
นะ
เอาลงหาปลูกใจงานทุกอย่างเลยเที่ยว ว่าปลูกสายกับลูกหมอตลอด ไม่ใช่ซื่อๆเลยเดี๋ยวนี้ ถ้าบ่ใหญ่ก็ดู
นี่หม้องหนึ่งครับ ข้าวบ่มี อันนี้สามแปลง เบิ่งบักใหญ่เลย นี่มาเอากาเรา
อืม
งามงาม เอาไปดำ
ไม่กินเดี๋ยวจะมีแล้วเลยเขาอยู่บ่กิน นี่ว่า